สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เลยข่าววันนี้คือเรื่องรวดเร็วทันใจครับ ไลป์ซิกได้กุนซือมารับงานต่อจากยูเลียน นาเกลส์มันน์เป็นทางการแล้ว แอร์เบ ไลป์ซิกสโมสรดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศแต่งตั้งให้เจสซี่ มาร์ชกุนซือชาวอเมริกันเข้ามาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาครับ ต่อมาครับไลป์ซิกต้องสรรหานายนายใหญ่คนใหม่หลังยูเลียน นาเกลส์มันน์อำลาทีมไปคุมบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่นหน้าก่อนตัดสินใจไปดึงมาร์ชวัย สี่สิบเจ็ด ปีมาจากเรดบูลซันครับบวกสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกออสเตรเลีย มาร์ชตกลงเซ็นสัญญา สอง ปีกับไลป์ซิกและจะเริ่มเข้าทำงานในเดือนกรกฎาคมนี้หลังจากเจ้าตัวบอกปัดข้อเสนอจากทั้งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและท็อตแนมสเปอร์เพื่อมารับงานในถิ่นเรดบูลอารีนาสำหรับมาร์ชถือเป็นคนคุ้นเคยสำหรับไลป์ซิกครับเนื่องจากเคยเป็นผู้ช่วยของราฟรังนิกช่วงปี สองพันสิบแปด ก่อนย้ายไปรับงานกุนซือกับเรดบูลซันบวกและพาทีมได้แชมป์ลีกออสเตรียกับฟุตบอลถ้วยออสเตรียนคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ